นี่ก็จะนำภาษาเหนือวันละคำนะจ๊ะ มาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งคำนะคะ กำเมืองเหนือวันนี้ที่จะนำเสนอนะเจ้าก็คือคำว่าก๊อดนั่นเองนะเจ้า ถามว่าก๊อด หมายถึงอย่างก๊อดก็หมายถึงลักษณะของการด้วนหรือว่าการกุดนะคะ จากเดิมที่มีความยาวพอสมควรนะเพื่อนๆจ๋านะ แล้วไปโดนหั่น หรือว่าโดนตัดออกมาแล้วมันสั้น มันจะสั้นกว่าอ่ามาตรฐานเนี่ย สมมุติว่าอย่างลักษณะอย่างเช่นเอ่อหางหมาหางแมวปกติเขาคลอดออกมาแมวหมามันจะมีหางยาวๆใช่ไหมคะ หมาบางตัวสุนัขบางตัวหรือแมวบางตัวก็จะมีหางขอด ก็หางก็จะสั้นลงกลายเป็นหางขอดนะ ลักษณะแบบเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าหมาหางก๊อด แมวหางก๊อด หมายถึงว่าหางสั้นนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งกับมนุษย์เรานะ มนุษย์เรานี่นะคะ เพื่อนๆจ๋านะ บางครั้งบางคนนะ อาจจะเอ่อตอนเขาเกิดมาเนี่ยเขาครบองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไปประสบอุบัติเหตุนะทำให้สูญเสียแขนขานะ จากการได้รับอุบัติเหตุก็มีลักษณะแขนด้วน ขาด้วน เท้าด้วน มือด้วนนะ พวกนี้คำเมืองเหนือก็จะฮ้องว่ามือก๊อด ตีนก๊อด แขนก๊อด ขาก๊อดนะเจ้า เพราะฉะนั้นลักษณะที่มีการด้วนนะ การกุดหรือว่าการแหว่งออกจากความยาวที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ย คำเมืองหรือว่ากำเหนือก็จะบอกว่าเป็นลักษณะของก๊อดนะเจ้านะ ก๊อดก็หมายถึงสั้นลงนะคะ กุดหรือด้วนในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ถามว่าไม่นิยมใช้กับสิ่งของไหมไม่นะคะ เท่าที่หน่อยเห็นตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันเนี้ย เขาก็จะเอามาใช้เปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะคะ หรือว่าเป็นสัตว์นั่นเองนะ ถ้าสมมติว่าอย่างคนเราเนี่ยไปไปพบเจออุบัติเหตุมาลักษณะก็คือแขนด้วนขาด้วนก็จะเป็นคนแขนก๊อดขาก๊อดแบบนี้นะเจ้านะ แต่กรณีสิ่งของนะไม่เห็นนะ อาจจะมีอย่างลักษณะต้นไม้อะนะ ต้นไม้ สมมติว่าต้นไม้ในลำต้นเขาสูงชะลูดอยู่มาวันหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีลักษณะแบบลมพายุมาพัดนะ แล้วก็เด็ดเอายอดไม้เนี่ยหักนะคะ บินไปหักไปแหว่งไป ลักษณะแบบนี้เขาก็จะเรียกว่ากุดหรือด้วนนะเจ้า แต่จะบ่ใช้คำว่าก๊อดนะเจ้ากับต้นไม้นะ ส่วนมากคำว่าก๊อดเนี่ยจะนิยมใช้กับมนุษย์หรือว่าสัตว์ก็แค่นั้นนะเจ้านะ วันนี้ก็นำภาษาเหนือวันละคำมาฝากนะเจ้า เป็นคำสั้นๆง่ายๆนะเจ้า ก็คือคำว่าก๊อดนะเจ้า แปลว่าสั้นลงกว่าเดิม หรือแปลว่ากุด หรือจะเรียกแปลว่าด้วนก็ได้นะคะ ใครแวะมาชมคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ก็มาลุ้นกันนะจ๊ะว่าคลิปหน้าภาษาเหนือวันละคำนะ จะนำคำว่าอะไรมาคุยให้ฟังนะคะ สวัสดีจ้า